สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะไป สุ่มสัตว์เลี้ยง ที่ map Slime Party กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ ไปเลือกกันเลย มาเลยค่ะ ตัวแรกจะได้ตัวไหน มาดูกัน ลุ้นกันเลย มีสัตว์เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวมาโชว์เลขตัว N ได้ตัว N นะคะ เปิดอีกค่ะ ซื้ออีกหน่อยค่ะ ซื้ออีก ตัวที่สองนะคะ ได้ตัว N อีกแล้วทุกคน ตัวที่สามนะคะ ได้ ได้ลูกโอ๊ตนะคะ ซื้ออีก หมึกโจรนะคะ ตัวนี้ ก็ ดีอยู่นะ ตัว M เนาะ ซื้ออีกนะคะ อันนี้น่าจะมีแล้วอ่ะ อันนี้ไข่ต้มไม่อยากได้ ตัวนี้มีแล้ว ยังไม่มีแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วนะ ขอให้ได้ตัวดีๆเถอะ หมดดาวแล้วนะคะ ไปข้างนอกกัน เราต้องไปยึดธงเก็บดาวเพิ่มอีกนะทุกคน ถึงจะได้สัตว์เลี้ยงอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ